สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำผัดหมี่โคราชกันค่ะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีเส้นหมี่โคราชแห้งนะคะ 1 มัดค่ะ เนื้อไก่ค่ะ หอมแดงค่ะ กระเทียมค่ะ ถั่วงอกค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะทำการโขลกกระเทียมกับหอมแดงนะคะ โขลกยังไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่พริกป่นลงไปค่ะใส่พริกป่นลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบทานเผ็ดสามารถลดปริมาณลงได้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นน้ำพริกเผาแทนก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็ทำการโขลกให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดในน้ำมันนะคะนำกระทะขึ้นตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป 4 ช้อนโต๊ะนะคะ รอให้น้ำมันร้อนค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ให้เราใส่สิ่งที่เราโขลกเอาไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปผัดเลยค่ะเราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนหอมเลยนะคะเมื่อเครื่องแกงของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ ให้เราทำการใส่เนื้อไก่ลงไปผัดเลยค่ะเราจะผัดเนื้อไก่กับเครื่องแกงให้หอมนะ แล้วให้เนื้อไก่สุกดีนะคะเมื่อเนื้อไก่สุกดีแล้วนะคะ ให้เราทำการใส่เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ สำหรับน้ำมะขามเปียกของใครที่เข้มข้นนะคะ สามารถลดปริมาณลงนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ จากนั้นก็ทำการผัดให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ใส่ผงชูรสลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ จากนั้นให้เราเติมน้ำเปล่า 200 มิลลิลิตรค่ะ รอให้เดือดดีนะคะ เมื่อทุกอย่างเดือดดีแล้วนะคะ ให้เราเบาไฟลงค่ะ เหลือไฟอ่อนๆพอนะคะ จากนั้นให้เราทำการใส่เส้นหมี่ลงไปเลยค่ะ กดๆให้เส้นหมี่จมน้ำนะคะ ขั้นตอนนี้เราต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ย เส้นหมี่ของเราจะเละ แล้วก็ติดกันเป็นก้อนนะคะ ทำให้ไม่น่าทานนะคะ ดังนั้นเราจึงใช้ไฟอ่อนค่ะ ไฟอ่อนต้มไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆค่ะ เส้นหมี่ของเราก็จะค่อยๆสุกไปเรื่อยๆนะคะเมื่อน้ำเริ่มแห้งนะคะ ให้เราใส่ถั่วงอกลงไปเลยค่ะ จากนั้นผัดๆให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ แล้วตามด้วยต้นหอมค่ะ ผัดให้เข้ากันจนน้ำแห้งนะคะ แห้งตามที่เราต้องการเลยค่ะ เมื่อน้ำแห้งดีแล้วนะคะ ให้เราทำการจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคน ผัดหมี่โคราชสูตรนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทุกคนอย่าลืมนำไปลองทำกันดูนะคะ โรยด้วยต้นหอมเล็กน้อยเพื่อประดับตกแต่งให้น่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ เราจะสังเกตเห็นนะคะว่าเส้นของเราเนี่ยจะเหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็ไม่จับกันเป็นก้อนด้วยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ